ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับศึกชิบูย่าที่หลายคนรอคอย และศึกใหญ่ขนาดนี้ต้องมีจุดให้เราโฟกัสหลาย ๆ อย่างแน่นอน แต่วันนี้พวกเราชาวแท็กจะพาเพื่อน ๆ มารู้จักกับโกคุมงเคียว วัตถุต้องสาประดับพิเศษ ที่ใช้กักขังโกโจซาโตรุ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาในคลิปนี้ ก็ฝากเพื่อน ๆ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแท็กกันด้วยนะครับ และเนื้อหาบางส่วนในคลิปนี้มีส่วนที่สปอย ถ้าใครที่ยังไม่อยากรับชมก็ให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับ ส่วนใครที่พร้อมแล้วก็เข้าไปรับชมกันได้เลย และในปัจจุบันต้องบอกว่าอนิเมะเรื่องมหาเวทย์ผนึกมารหรือ jujutsukaisen กำลังจะเข้าสู่ช่วงศึกชิบูย่าในอีกไม่กี่ตอนข้างหน้าแล้วนะครับ และสิ่งที่พวกเราจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันในวันนี้ก็คือ วัตถุต้องสาประดับพิเศษที่ใช้ผนึกโกโจซาโตรุ โดยมีชื่อเรียกว่าโกคุมงเคียว หรือเขตแดนประตูคุก ซึ่งเป็นวัตถุต้องสาประดับพิเศษที่ถูกใช้โดยเกโท เพื่อทำการผนึกโกโจซาโตรุ ณเหตุการณ์ชิบูย่าในมังงะตอนที่ 89 นั่นเอง ส่วนในอนิเมะได้มีการพูดถึงในซีซั่นแรกตอนที่ 5 ที่ร้านอาหารโดยมีเกโทและเหล่าวิญญาณคำสาประดับพิเศษ พูดถึงแผนการใหญ่ที่จะดึงเอาสุคุนะมาเป็นพวก และเปลี่ยนสถานะกันระหว่างมนุษย์กับวิญญาณคำสาป โดยสิ่งแรกที่จะต้องทำนั่นก็คือ จัดการกับโกโจซาโตรุ เกโทได้เสนอแผนการก็คือจะต้องทำให้โกโจนั้นต่อสู้ไม่ได้นั่นเอง เพราะต่อให้พวกเขาร่วมมือกันนั้นก็ยังเอาชนะไม่ได้ จึงเลือกที่จะใช้วิธีผนึก คือใช้วัตถุต้องสาประดับพิเศษอย่างโกคุมงเคียว แน่นอนว่าคนที่อยากจะเก็บสิ่งนี้ไว้เองก็คือโจโกะ เขาเสนอตัวที่จะไปจัดการกับโกโจเอง แต่สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ เหมือนไปให้โกโจจัดการและโชว์พลังซะมากกว่า จนต้องกลับมาใช้แผนเดิมที่วางไว้ โดยแผนการนี้จะมีการเริ่มในวันที่ 31 ตุลาคมที่ชิบูย่านั่นเอง มาต่อกันที่ประวัติของโกคุมงเคียวกันบ้างนะครับ ตามประวัติแล้วมันเป็นอาวุธต้องสาประดับพิเศษที่เหลือไว้ของนักบวชเกนชิน นักบวชญี่ปุ่นในช่วงศตวรรษที่ 11 โดยตัวมันสามารถผนึกได้ทุกอย่างไม่มีข้อยกเว้น แต่แลกมากับเงื่อนไขหนึ่งอย่าง นั่นก็คือ หลังจากการเปิดทวารโกคุมงเคียวแล้วจำเป็นต้องให้เป้าหมายหยุดอยู่กับที่ภายในอาณาเขตรัศมี 4 เมตร เป็นระยะเวลา 1 นาที โดยตัวของโกคุมงเคียวนั้น จะมีด้านหน้าที่เป็นตัวใช้ผนึก ซึ่งจะอยู่กับเกโทซุงุรุ และอีกชิ้นหนึ่งซึ่งถูกนับว่าเป็นประตูข้างหลัง จะอยู่กับท่านเทนเงน ซึ่งการมีอยู่ของประตูด้านหลังนั้น จะเป็นเพียงวิธีเดียวที่สามารถช่วยเหลือโกโจซาโตรุได้ เพราะชิ้นด้านหน้าที่อยู่กับเกโทนั้น หลังจากการผนึกโกโจซาโตรุได้ เขาได้นำมันไปทิ้งไว้ยังล่องมหาสมุทรที่ลึกมากกว่า 8,000 เมตร เพื่อป้องกันว่าหากโกโจหลุดจากผนึกออกมาได้นั้นก็จะตายอยู่ดี ภายในโกคุมงเคียวนั้นจะเปรียบเสมือนเป็นขุมนรกที่จะกักขังเป้าหมายไว้ในผนึกที่แข็งแกร่ง ที่ไม่ว่าผู้ถูกกักขังจะแข็งแกร่งเพียงใดก็จะไม่สามารถทำลายจากภายในออกมาได้ แม้แต่นักใช้คูณใสที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างโกโจซาโตรุก็ไม่มีข้อยกเว้น และภายในนั้นยังมีเหล่าวิญญาณคำสาปที่จะคอยดูดกลืนพลังชีวิตของเป้าหมายที่อยู่ภายในอีกด้วย หากตามคำกล่าวของเกโทซุงรุแล้ว ตัวผนึกจะคลายตัวลงเอง แต่จะต้องผ่านระยะเวลาไปเป็น 100 ถึง 1,000 ปี อีกทั้งภายในโกคุมงเคียวนั้น เวลาจะดำเนินไม่เหมือนปกติอย่างภายนอก พูดอีกอย่างก็คือ ผู้ที่อยู่ภายในจะไม่แก่ไม่ตาย นอกเสียจากว่าผู้ถูกกักขังจะฆ่าตัวตายเอง ดังนั้นแม้ภายนอกอาจดูเหมือนเวลาผ่านไปไม่กี่วัน แต่สำหรับผู้ที่ถูกกักขังอยู่ในนั้นแล้ว อาจจะรู้สึกว่าผ่านมาเป็นร้อยปีเลยทีเดียว ต่อมาเรามาดูวิธีการคลายผนึกกันบ้างครับ ว่าจะมีอะไรที่สามารถทำลายโกคุมงเคียวได้บ้าง วิธีแรกก็คือการใช้หอกกับสวรรค์ อาวุธต้องสาประดับพิเศษที่เคยเป็นของโทจิ โดยคุณสมบัติของมันเรียกได้ว่าโหดมากๆครับ นั่นก็คือการลบล้างและทำลายอาคมใดๆ ที่ถูกมันสัมผัส แต่น่าเสียดายมันได้ถูกโกโจซาโตรุทำลายทิ้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง วิธีที่ 2 คือการใช้แส้ดำเครื่องมือไสยเวทที่มีคุณสมบัติที่จะทำให้อาคมลดลงหรือปั่นป่วน ได้ปรากฏออกมาให้เราได้เห็นในภาคซีโร่ตอนที่โกโจนั้นสู้กับมิเกล และเช่นเคยครับ เครื่องมือชิ้นนี้ก็ได้ถูกโกโจซาโตรุทำลายทิ้งไปเป็นที่เรียบร้อยเช่นกัน วิธีที่ 3 คือการใช้ความสามารถของฮานะคุรุสึนักคูณไสจากอดีตเมื่อ 100 ปีก่อน ที่กลับมายังปัจจุบันอีกครั้ง เธอมีฉายาว่านางฟ้า โดยพลังของเธอจะสามารถลบล้างอาคมคำสาปไม่เว้นแม้แต่คำสาปใดๆก็ตาม เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับข้อมูลของโกคุมงเคียว วัตถุต้องสาประดับพิเศษชิ้นนี้ ต้องบอกว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งในซีซั่นนี้เพียงเท่านั้นนะครับ โดยเนื้อเรื่องยังมีให้เราติดตามอีกมากมาย และถ้าเพื่อนๆต้องการข้อมูลส่วนไหนเพิ่มเติม ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้ และก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแท็กกันด้วยนะครับ และคลิปหน้าพวกเราจะเอาข้อมูลดีๆอะไรมาฝากอีก ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ